วันนี้เราจะซ้อม กับดนตรีสดเป็นวันที่สองนะครับขอให้ดีกว่าเมื่อวาน ธรรมดาเราไม่ต้องโทษตัวเองหรือเราไม่ต้องนอยเพราะว่าการเริ่มต้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องมีผิดพลาด กระสันสีอื่นว่าเป็นการซ้อมเห็นไหมบอใช่ไหมการซ้อมก็คือเรายังไม่ได้เอาจริงแต่ว่าแต่อยากให้ทุกคนในช่วงห่วงเวลาของการซ้อมเนี่ยถ้าเขาเต็มทีกับมันพอเขาไปแสดงจริงเนี่ยมันก็สิมีความมั่นใจ ถ้ามันพลาดให้มันพลาดไปเลย นะครับให้มันพลาดแต่ว่าตัดความรู้สึกนอยแล้วต้องไป เขาเอ่นว่าไปดราม่าในโซเชียลตัดตรงนั้นออกเราพลาดเราก็แค่แก้เพราะว่าอันนี้วันที่16ใช่ไหมฮะเรามี2 3 4อีก8 มื้อ 9 มื้อ 9 2 18อีกตั้ง18รอบแค่เรารู้ตัวว่าเราพลาดเราก็แค่ทำให้มันดีวันแรกที่พลาดมันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเขาก็ต้องน้อยเรื่องเขาต้องสั่งความ เข้มแข็งกับเจ้าของแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะขึ้นเวทีเราก็ต้องทำการบ้าน ให้พร้อมเฮ็ดดีที่สุดนะครับเพื่อว่าเขาบ่ให้พลาดและซ้อมในแต่ละวันมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆถ้าซ้อมแล้วเหมือนเดิม ซ้อมแล้วพลาดวันต่อไปก็พลาดในจุดเดิมเนี่ยมันก็เหมือนเราย่ำอยู่กับที่ มันก็เหมือนกับว่าซ้อมของเรา ย้ำว่ามันต้องดีขึ้น มือว่านเขาพลาดตรงนี้ละมือนี้เขาต้องมาทบทวนว่าเราจะทำยังไงเพื่อมันให้ไม่ให้มันพลาดตรงจุดเดิมนะครับเป็นกำลังใจครับทุกๆคนอีกไม่กี่มือแล้วห้องสิได้ออกงานกันนะครับก็เป็นธรรมดาของการซ้อมอาจจะบางทีต้องทะเลาะกับตัวเองนะครับโดยเฉพาะนักร้องศิลปินเนี่ย ที่จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นรับอยู่คณะอื่น ตอนอยู่คณะอื่นเนี่ย พอเรารู้แหละว่า เรามีเพลง มีหน้าที่ยังไงบ้าง ซ้อม ทำการบ้านของตัวเองมาเลยพอถึงเวทีซ้อมลำให้ทุกคนในวงเนี่ยได้อ้าปากค้างเลยพึ่งว่าโอ้สมกับเราเป็นพระเอกสมกับเราเป็นนางเอกสมกับเราเป็นหมอลำเนาะสมกับเราได้รับโอกาสทั้งสิ้นไหมล่ะ เราต้องคิดแบบนั้นเราอย่าให้ใครว่าเราได้เลยเราจัดการเองโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มันเคี่ยวเข็นเพื่อที่จะกลั่นกรองเอาผลงานที่เราจะ คือจากที่ห้องซ้อมๆกันมา2 เดือนเนี่ยมันก็สิบางหมองเขาก็ต้องกันเอาแม่นบ่บางหมองเขาก็บ่ได้เอาไปเด้คันมันบ่มีน้ำหนักพอเราก็จะทิ้งไปเราจะกลั่นกรองเอาที่มันดีที่สุดเพื่อที่จะไปเสิร์ฟคนดูนะครับช่วงที่อยู่ระเบียบนี่คือซ้อมมือแรกนี่คือ เฮ็ดให้ทุกคนในวงเนี่ยเริ่มต้นจากคนในวงนี่แหละได้ถึงเลยมาป้าดสมกับเรา เราไปซ้อมเวลาไหนเราคือได้โกมูแท้เราคือลืนมูแท้ มันก็จะได้รับความไว้วางใจกันคือในขณะที่เราซ้อมคนที่นั่งดูคือคนสำคัญมากๆหนึ่งแหละหัวหน้าเป็นบอกสิ่งที่เราโฟกัสคือหัวหน้า นะพอเยพอเปียป้าสมกับมันแบบอันนั้นอีหลีน้อง มันต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราไม่เราต้องพยายามทำให้มันดีไปตั้งแต่ตอนซ้อมนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้ามันอาจจะหลุดหรือผิดพลาดไปเราก็ต้องรู้จักว่า ต้องเข้าใจต้องให้อภัยเจ้าของไม่ใช่ ไปพูดว่าน้อยไม่ต้องไปเก็บมันให้ความรู้สึกว่าน้อยแล้วต้องไปโพสต์มันทางสีเมือยสีน้อยไปหลายกว่าเก่า แค่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนเราก็มาแก้ตรงนั้นพอ และในหมอลำยุคนี้เหมือนพี่ๆเล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างมันเท่าเทียมกัน แต่วงเราที่มันอาจสิ มีจุดเด่นหรือมีข้อดีกว่าหลายๆวงก็คือช่องทางการโปรโมทโซเชียลเขามันคน support เนาะ แต่ว่าวงอื่นๆที่เขาลงทุนทำฉากเวทีแสงสีเสียงโน่นนั่นต่างๆนานาเนี่ย มันเท่าเทียมกันหมดแล้ววงไหนอยากมีอยากได้สามารถซื้อหาเอาเงินลงทุนได้แต่สิ่งที่มันจะเปรียบสิ่งที่มันจะ มาเปรียบเทียบกันยากเลยคือคุณภาพของศิลปิน คุณภาพของศิลปินเนี่ยอันนี้มันซื้อบ่ได้เลย อันนี้มันซื้อไม่ได้ เข้าต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อองค์ประกอบของเราคนอื่นเขาเจ้าเอาฉากเอาเวทีเอาแสงสีเสียงมากมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้กันหมดเพราะถ้ามีตังค์เราก็ทำกันได้แต่สิ่งที่มันจะมาวัดกันจริงๆคือคุณภาพของบุคลากร เราต้องเข้าใจเข้าถึงโดยเฉพาะคนที่เป็นนักร้องร้องยังไงให้สะกดจิตคนดูให้เพ่งเล็งแล้วก็จดจำเราได้เนี่ยคือจังเมื่อวานเนี่ยเป็นบอลลูนมือแรกเนาะที่พ่อให้มีดาวรุ่งดาวรุ่งนี่ช่วงดาวรุ่งนี่คือเป็นช่วงที่เด่นมากๆคือมันไม่ได้มีแดนเซอร์คนฉะนั้นก็หมายความว่าคนจะโฟกัสแค่เธอ4 คน แล้วพี่ก็ต้องออกไปยืนสัมภาษณ์พวกเธอ แสงมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทำยังไงคนจะจำเรา ไปแต่ละที่แต่ละเวทีมันต้องมีความหมายนะมันต้องมีคุณค่ามันต้องมีความหมายเราอย่าคิดว่าโอ้มือนี่ว่าเป็นอย่างดอกมืออื่นแก่ตัวไหมถ้าเราคิดแบบ ใช่ไหม เหตุเพราะแล้วมันก็จะเคยตัว เราต้องเป๊ะเขาต้องเป๊ะต้องชินกับการที่ต้อง ทำให้มันดีนะครับ